โรคลำไส้แปรปรวน หรือโรคเครียดลงกระเพาะ โรคยอดฮิตของคนวัยทำงาน อาการของโรคเครียดลงกระเพาะ จะมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ปวดท้องบ่อยๆ หิวก็ปวด อิ่มก็ปวด จุกเสียดแน่นท้อง และเกิดแผลในกระเพาะอาหารในที่สุด
ดิฉันออนกนกพัฒน์เบญจาธิกูลนะคะ วันนี้ขอมาแชร์เรื่องเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์โรคเครียดลงกระเพาะนะคะ ตอนแรกนี่คิดว่าท้องเสียธรรมดาค่ะ อยู่ๆซึ่ง อยู่ๆก็ถ่ายวันหนึ่งอ่ะถ่ายวันหนึ่งเนี่ยประมาณ 7-8 รอบนะคะ ก็คิดว่าเป็นท้องเสีย วันรุ่งขึ้นก็ยังถ่ายอีก 7-8 รอบ คือตั้งแต่เช้ายันกลางคืนนะคะ แล้วก็ปล่อยเพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวคงหายเองแล้ว แต่มันก็แปลกนะคะว่าเราไม่ได้ทาน ต้มตำหรือว่าต้มยำหรือว่าของหมักของดองอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่อาการท้องเสียค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นโรค เครียดลงกระเพาะเพราะว่ามัน ไม่ได้มีอาการปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ๆคือร่างกายอยากจะเข้าห้องคือเราอยากจะเข้าห้องน้ำเราก็ถ่ายแบบแต่มันจะไม่ปกติคือมันไม่เป็นก้อนนะคะ คือมันจะเหมือนแบบถ่ายเหลวถ่ายเป็นน้ำ ถ่ายเป็นมูกถ่ายเป็นลมอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบนี้ตลอดระยะเวลาประมาณ50วันค่ะ ซึ่งที่ปล่อยไว้นานขนาดนั้นเนี่ยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวคงหายเองเนาะอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นน่ะไม่ค่อยว่างด้วยแล้วก็เลยไม่ได้ไปหาหมอนะคะก็ปล่อยไว้จนประมาณเกือบ2เดือนได้จนเพื่อนแนะนำให้ทานซูนิตินสีฟ้าค่ะ พอเราทานไปเนี่ย ครั้งละ2เม็ดนะคะทานไปแค่2วันรู้สึกว่า ไอ้ที่เราถ่ายเยอะ ประมาณ วันละ 7-8 รอบเนี่ยตั้งแต่เช้ายันนอนเลยนะคะ ก็คือมันลดลง พอวันที่3เราก็เริ่มทานครั้งละ1เม็ดแล้วอาการมันดีขึ้นค่ะ ก็เราก็จะกลับมาถ่ายเป็นปกติแล้วจากที่เราถ่าย วันละ 7-8 รอบอะค่ะก็เริ่มถ่ายแค่เช้าแล้วก็เย็นแล้วก็ทานต่อไปเรื่อยๆค่ะจนร่างกายกลับมาเป็นปกติก็คือถ่ายแค่วันละครั้งเหมือนเดิมอะค่ะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันสุดยอดเลยอะ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ